ที่ดินแปลงหนึ่งแบ่งออกเป็นแปดส่วนเท่าๆกัน เป็นสนามเด็กเล่นสองส่วน พื้นที่สนามเด็กเล่นคิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ของที่ดินทั้งหมด เขาถามว่าพื้นที่สนามเด็กเล่นคิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ของที่ดินทั้งหมด คือถามหาพื้นที่สนามเด็กเล่นแล้วเอามาคิดเป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม มี choice ด้วย เราก็ต้องดู choice ประกอบด้วยนะคะ ที่ดินมีกี่ส่วนคะ ที่ดินของทั้งหมด อ่ะ ทั้งหมดมีกี่ส่วน แปดส่วนเท่าๆกันนะคะ แล้วไง อ้อ สนามเด็กเล่นนี่ไงที่เขาจะให้เราหาสองส่วน สองในแปดใช่ไหม เต็มเปอร์เซ็นต์มีร้อยอย่าลืม อ่ะ เขียนไว้ให้ด้วย อ่ะ เขียนออกมาหน่อย ทุกคนดูตรงนี้ให้ดีๆเลย แล้วให้ทุกคนเนี่ย มาดู choice ประกอบ เพราะเราจะต้องนำมาคิดเป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ ถูกไหม สองในแปดเนี่ย ข้อไหนเป็นไปได้ เรารู้ว่าข้อสามข้อสี่เนี่ยเป็นไปไม่ได้ เพราะอะไร เพราะว่าสองของเราเนี่ยยังไม่ถึงครึ่งของแปดด้วยซ้ำ ถูกไหมคะ ครึ่งของแปดเนี่ยคือสี่ นั่นแปลว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเป็นเศษสี่ส่วนแปดเนี่ย มันจะเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทันที ถูกไหม เพราะเต็มเปอร์เซ็นต์คือร้อย เพราะฉะนั้น choice ข้อสาม หกสิบเปอร์เซ็นต์ choice ข้อสี่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นไปไม่ได้แน่นอน พอมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ย มี choice ให้คุณเลือกสอง choice ก็คือ ข้อหนึ่ง ยี่สิบ กับข้อสอง ยี่สิบห้า สำหรับคนที่ไปต่อไม่ได้ มีสอง choice ให้เลือกแล้ว ยังไงโอกาสมันก็ถูกมากกว่า ห้าสิบ ห้าสิบ แต่ทีนี้สำหรับคนที่ไปต่อได้ เราก็จะมาคิดตามนะคะ ว่าสองจากแปดเนี่ย สองเนี่ย ใช่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไหม ถ้าสองเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าสี่ต้องเป็นเท่าไหร่ ต้องเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หก ก็ต้องเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ และแปด ก็ต้องเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และสิบ <laughs> ไม่มีสิบนะคะ เพราะว่าเต็มสุดคืออะไรคะ เต็มสุดคือแปด เนี่ย เศษแปดส่วนแปดแล้วนะคะ นั่นหมายความว่าเต็มแล้วนะ เต็มแปดส่วนแล้วนะคะ นั่นหมายความว่าอะไรคะ หมายความว่าถ้าจะเต็มเปอร์เซ็นต์เนี่ย แปดเนี่ย ต้องเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยถูกไหม แต่ขอโทษ แปดของเราเป็นแค่เท่าไหร่ แปดของเราเป็นแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าการที่เราจะบอกว่า สองเนี่ย คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันใช่ไหม ไม่ใช่นะคะ ถ้าไม่ใช่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คำตอบจะเป็นอะไร ใช่ค่ะ คำตอบจะเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใครเข้าใจแล้วข้ามเลย แต่ถ้าใครไม่เข้าใจไปต่อ เราจะคิดสนามเด็กเล่นเนี่ย เป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม อ่า เราได้แล้วว่าสนามเด็กเล่นเนี่ย สองในแปดนะคะ เอามาคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เลย ก็ต้องคูณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตอบ ยี่สิบห้า ส่วนได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ ต้องตอบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะเราจะนำมาคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ ซึ่งคำตอบก็คือข้อสองอยู่ดีนะคะ นี่ บางคนว่าทำไมไม่มีเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์ นี่ไง โจทย์บอกว่าร้อยละนะคะ